กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ฟาดเดือดฝากเตือน อย่ามายุ่งกับลูก ดูแล้วสะเหล่อ ทำเอาวงการบันเทิงสะเทือนกันเลยทีเดียวค่ะ ว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อนักแสดงสาวสวย กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ได้ออกมาโพสต์เดือดทำนองว่าอย่ามายุ่งกับลูกตัวเอง จะทำอะไรก็หัดเกรงใจลูกด้วย โดยสาวกุ้งพลอยได้ลงภาพตัวเองที่เขียนข้อความว่า อย่าเอาลูกมาส่งเสริมดันตัวเอง จะทำอะไรก็เกรงใจลูกด้วย เดี๋ยวลูกสับสน และอีกภาพเขียนว่า อย่ามาสะเอะมายุ่งกับลูก ดูแล้วสะเหล่อค่ะ พร้อมฟาดแคปชั่นเด็ดว่า อย่าให้ใครมายุ่งกับลูก งูจงอางยังหวงไข่ นี่หวงลูกยิ่งกว่างูจงอาง จำไว้ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าสาวกุ้งพลอยหมายถึงใคร แต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มต่างชี้เป้าไปที่อดีตสามีหนุ่มศรราม โดยงานนี้จะใช่หนุ่มศรรามหรือไม่ หรือสาวกุ้งพลอยพูดถึง แค่เป็นการโพสต์คำคมลอยๆเท่านั้น ก็ต้องรอฟังจากปากของเธอเองแล้วกันนะคะ